สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเช้าวันหยุดวันเสาร์ที่ 24 เดือนมิถุนายนปี 66 นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวต้นเรื่องนะมาจากเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านตรวจยึดได้จากวัยรุ่น นะมันคือปืนที่เสมือนเป็นปืนจริงนะดูนะ เหมือนมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้ มันคือปืนไฟแช็ก ใส่ลูก.38นะครับ เทมานะครับ อันนี้ ใช้การทะลุออก นี่นะครับ ถามว่าจะพกมาทำไมก็ได้พูดคุยนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ ท่านก็บอกว่าวัยรุ่นเนี่ยบอกว่าจะเอามาเพื่อป้องกันตัว นะเอามาเพื่อข่มขู่ป้องกันตัวนะครับ โอ้โห ดูแล้วก็น่ากลัว ชักออกมาเนี่ยแทบแยกไม่ออกนะครับว่ามันคือปืนจริงหรือว่าปืนปลอมนะ กระบอกนี้คือปืนจริงนะครับ เทียบกันดูนะ มีมิติเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะนกสับอันนี้หายไปแล้วนะครับ นี่ ลองเทียบกันดู แยกกันเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ ดูนะความเสมือนจริงของเขานะครับ มันก็เลยเป็นที่น่ากลัวแล้วก็จะเอามาแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับวัยรุ่นที่มีแนวคิดลักษณะแบบนี้ เป็นแนวคิดของวัยรุ่นนะครับ โดยภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะครับ มักจะมีแนวคิดคล้ายๆกันก็คือการซื้อปืนพกนะครับ ที่เป็นปืนบีบีกันปืนปลอมนะปืนไฟแช็กต่างๆเนี่ยเอาไว้ติดตัวเพื่อข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่งให้มีความกลัว นะตรงนี้ผิดพลาดอย่างไรนะครับ ถ้าถึงข่าวซวยนะครับ เหตุการณ์วันใดวันหนึ่งเนี่ยที่จะต้องมีการต่อสู้กัน หรือว่าการใช้อาวุธปืน แล้วอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่มีปืนแบบนี้นะครับ เป็นปืนอัดแก๊สเป็นปืนไฟแช็กปืนอะไรที่เป็นปืนปลอมนะยกขึ้นมาข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีปืนจริงนะสามารถที่จะมีสิทธิ์ในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวตามมาตรา 68 นะครับ กล่าวว่า ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตนหรือของผู้อื่น ให้พ้นจากภยานอันตราย ซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยานอันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิด ตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผ่านเข้ามาพบนะครับ แล้วมีวัยรุ่น2กลุ่มเนี่ยกำลังตีกันนะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยยกปืนขึ้นมานะครับ เอาไปจ่อที่ฝ่ายตรงข้าม หรือจ่อไปที่เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์นะครับในการป้องกันโดยชอบตามกฎหมาย เพราะว่าสำคัญผิดคิดว่าปืนกระบอกนี้คืออาวุธปืนจริงนะดังนั้นนะครับ คนที่ถือปืนแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะตายฟรี ดังนั้นคนที่มีแนวคิดลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นไปได้ก็ล้มเลิกนะครับ แนวคิดแบบนี้ว่าจะนำตัวปืนปลอมเนี่ยเอาไปข่มขู่ ดังนั้นในคลิปนี้จึงจะมาขอกล่าว แล้วก็ย้ำแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับคนที่มีแนวคิดที่จะใช้ปืนพกนะครับลักษณะแบบนี้เอาไปข่มขู่ทำร้ายนะอย่านะครับอย่าโดยเด็ดขาดมีแต่เรื่องเสียกับเสียนะครับยกขึ้นมาข่มขู่ก็โดนนะครับในเรื่องของการข่มขู่ทำให้หวาดกลัวอีกนะหรือถ้าเผื่อว่ายกขึ้นมาไปชี้นะครับจ่อไปกับคนที่มีปืนจริงอันนี้เขายิงสวนมาเนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้ว่าสำคัญผิดคิดว่าปืนอันนี้คือปืนจริงนะก็ได้นะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้สั้นๆประมาณนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ